คณะหนึ่งนะครับก็ เริ่มทยอยเข้ามานะครับเริ่มทยอยเข้ามานะครับ ก็เป็นลูกหลานของบอยศิริชัยและทีมงานนะครับ วันนี้ หัวหน้าคณะนะครับกำลังทำบุญนะครับกำลังทำบุญนะครับหลังจากที่ทำบุญวัดพระสุการามแล้วก็บริจาคต่อ วันนี้บริจาคต่อนะครับ ต่อคิวก็ได้ลูกต่อคิวก็ได้ทุกคนนะลูกทุกคน วันนี้บอยศิริชัยกำลังบริจาคนะครับบริจาคนะครับปัจจัยให้กับทีมงานนะครับ เชิญเชิญนะครับ ไอ้เป็นทีมงานบอยศิริชัยเยอะเขามาเลย เออที่กล่องที่กล่องจับที่ได้ดู ครับก็ กราบขอบคุณนะครับหัวหน้าบอยศิริชัยพร้อมกับแอนอรดี และทีมงานนะครับที่มาแสดงอีสานคอนเสิร์ตนะครับขึ้นมวลหลายนะครับ มวลคัก ครับพี่น้องปองไปว่าโอ้ยอ่อนซ่อน วงใจเกินร้อยครับ